เอากระเป๋ามา กระเป๋ามา กระเป๋ามา เขามีสัตว์ เขามีสัตว์
นี่ทำเสียงอย่างเงี้ยเดี๋ยวออกไปให้งูกินเลยนะ
ไหนครับ อืม
เป็นไง
สัตว์ของจอมคืออะไร สัตว์เพื่อนของจอม
ช้างเต่า
คือช้างกับเต่าเหรอลูก อ่าโอเค อย่างเงี้ยได้ละ มีรถขนของเข้ามาเหรอครับใช่ไหม
คนนี้คนนี้ใช่
อ่า เห็นไหมมีมันมีเรื่องราวแล้วได้แล้วลูก
คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่
อืม อ่าโอเค ลงสีได้
ไล่สีด้วยนะครับ
อะไรอะครับ มันคือตัวอะไร
แปมแปม
งูเหรอลูก
เหมือนอย่างเดียว
งูอนาคอนดาเลยเหรอ แล้วของปานล่ะครับ
เราจะวาดงูหางกระดิ่ง
จระเข้
จระเข้เลยเหรอครับ โอ้
ยาวมาก
กูแบบน้องงูมันกินได้จริงเหรองูอะ
อืม
เคยเคยเห็นได้กินสุนัข
ต้อง ลืมแว่นมามองเห็นไหมครับ ลืมได้ไงเนี่ย อวัยวะที่สามสิบสาม
โอ้โห
อ๋อ นี่พี่เพียรระบายสีเนี้ยบเหมือนเดิม สัตว์เลี้ยงของจ้าจ๋าเป็นตัวอะไรคะ ช้างเหรอ โอ้ ช้างหลายสีด้วยสวยมากเลย ของของกระต่ายล่ะครับ ช้างกับอะไร
สาว
เดช้างกับไดโนเสาร์ โอ้โห แล้วของฮาร์ดล่ะลูก ไดโนเสาร์กับจระเข้ โอ้โห
ด้วยวางด้วยวาง
ของพี่จอม ช้างกับเต่า เราจะให้ให้ช้างขี่หลังเต่าได้ใช่ไหม <laughs>
เตยทีหลัง
พี่ไมค์สัตว์เลี้ยงของพี่ไมค์เป็นอะไรจิ้งจก <laughs> ใช่ไหมคะ
เขา
<laughs> จริงจิ้งจกไว้ที่เสาไฟฟ้า
ใส่ไดโนเสาร์ช้างกับปลา
สัตว์เลี้ยงของน้องแป้งเป็นตัวอะไรลูก ตัวอะไรนะคะ
นี่
สุนัขเหรอคะ โอ้น่ารักจังเลย มีตั้งสอง เอ๊ะ ไม่ใช่สองสิ สามตัวแน่ ของปั้นเป็นตัวอะไร
ครูแปมกวงงูไหมอ่ะ
น้องหมาเหรอคะ สุนัขกับน้องหมาเนี่ยมันเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันเหรอลูก อ๋อ แต่เรียกกันคนละแบบ อืม
ครูแปมครูแปม
สัตว์เลี้ยงเพื่อนยากของพี่พัดเป็นตัวอะไรครับ
เพกาซัส
ม้าปีกษัตริย์เลยเหรอ ถ้าปีกษัตริย์เนี่ยมันจะมีปีกใช่ไหมลูกถ้ายูนิคอร์นล่ะครับ
มี
อ๋อมันต่างกันตรงนี้นี่เอง เพื่อนสกายมีอะไรบ้างครับ ไหนดูสิ โอ้มีช้างมีกระต่าย มีตัวอะไรอีก หมา งูด้วย ม้าด้วยยีราฟด้วย เป็นเพื่อนกันหมดเลยเหรอครับอืมสวยมากเลยลูกอ่ะตั้งใจ
เอาแล้วเอายางลบทำไมยางลบคุณก็มี เออตัวโต เติมตรงนี้บ้าง อันนี้คนเล็กเกินไป ไหนดูสิ
เสียงเนี่ย
ก็หลังคาไงลูก
หลังคาสีไหน
ตรงเนี้ย ต้นไม้ไม่
เล็ก เล็ก
ของพี่ของพี่ใบวาดอะไรบ้างลูก
วาดแมววาดคน วาดนกแล้วก็วาดบ้านวาดต้นไม้วาดหนองน้ำ
อือฮึ สัตว์เลี้ยงเราเป็นแมวใช่ไหมอ่าเก่งมากครับเอาเติมให้เต็มก่อนลูก
ใช่
อันนี้ไม่ เอาสีอื่น
เจ๋ง สัตว์สัตว์เลี้ยงเพื่อนยากของเจ๋งมีอะไรครับ มีตัวอะไรบ้างครับ
นก ควาย
ไม่ใช่อันนี้อันนี้คือเจ๋งใช่ไหมและนี่คือเพื่อนเจ๋ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่พระนี่พ่อของเจ๋ง
ไม่ใช่เหรอ ไม่ เจ๋งไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้นี่มันควายพ่อควาย
เอ้า แล้วเจ๋งเป็นคนไหน
เป็นคนนี้ไง
แล้วคนไหนเป็นเพื่อนเจ๋ง
ไม่ใช่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยแต่สัตว์ทุกตัวเป็นเพื่อนเจ๋งเหรอครับ นี่นี่ตัวอะไรครับเนี่ยนี่ตัวอะไรครับเนี่ย มีเขาเหมือนกันเลยโอ้โหโอ้โหนมตั้งเต้าเชียวแสดงว่ามันต้องให้น้ำนมดีแน่ๆเลย นะหยิบช้อนด้วยลูก อ่ะไปรับผัด วันนี้กับข้าวของเรามี ผัดผัก
รวมไก
ผัดผัก่รวมใส่ไก่ด้วยเพราะเรามีเพื่อนเป็นมุสลิม
เอาอีกไหม
นะคะแล้วก็ในหม้อนี้มี ต้มจืดผักกาดใส่เต้าหู้ใส่ลูกชิ้น นะเด็กๆจะได้ฝึกทานผักด้วยโอ้โหข้าวเยอะมากเลยหมดเมื่อวานก็ทานแบบนี้
หมดเลยหมดไหมลูก หมดไหมครับ อ๋อ
เก่งมากเลยลูก
อ่า เดี๋ยวป้าเขียวช้อนให้
ทานผักด้วยนะคะ
อ่ะเสร็จแล้วไปเอาช้อนกับป้าเขียว
ช้อนได้แล้วลูก
อากาศทานผักเป็นนะ เก่งมาก วาดแค่เนี้ย กลางนี้ช้อนกลางครับ
ใช้ช้อนกลางลูกเออ
แบ่งกันได้พี่แจงตักแบ่งให้
ใครไม่ทานผักลองชิมดู กินแล้วมีประโยชน์ทั้งนั้นไม่มีพิษสักอย่างหนึ่งเลย
โปรแกรมอร่อยไหม
อร่อยสิปักปักลองชิมดูแครอทเนี่ยง่ายที่สุดเลยปักลองดูสิลองเคี้ยวดูสิมันจะหวานหวานเหมือนปักกินมันฝรั่งอ่ะ
เมื่อกี้กิน
เหมือนไหมครับอ่าเก่งมาก
เมื่อกี้กินผัก
ลองอีกคำนึงโชว์นี่คุณแม่เห็นจะได้ภูมิใจปักกินผักเป็นแล้วนะ อร่อยไหมครับ อืมเห็นไหมถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้ว่าผักเนี่ยมันมีประโยชน์แล้วมันอร่อยมากแค่ไหนไหนใครกินผักไม่ได้บ้างยกมือขึ้น จ้าจ๋าเหรออ่ะเดี๋ยวลองดู อ่ะที่เหลือกินได้หมดเก่งมากลูก
กินได้
ไหนใครกินผักไม่ได้ จ้าจ๋ากินได้ไหม
ได้
อ่ะจ้าจ๋ากินให้พี่เจ๋งดูพี่เจ๋งดูน้อง นี่โอ้โหจ้าจ๋ากินผักคำใหญ่มากเลยเก่งมากเจ๋งกินได้หรือเปล่า โอ้เจ๋งกินคำนิดเดียวเองเหรอกินแครอทนิดเดียวเองบรอกโคลีกินเป็นหรือเปล่าจ้าจ๋ากินเป็นนะ โอ้ดูสิเจ๋งกินผักคำใหญ่ก็เป็นดู จ้าจ๋าดูพี่เจ๋งนี่ทีละอันลูกเจ๋งทีละอัน เก่งมากครับเจ๋งกินบรอกโคลีเป็น
เอาข้าวอีกหรือเปล่า
ซันเอาผักอีกไหมใครจะเติมผัก น้องซันเนี่ยเก่งมากเอาผักเติมให้น้องซันให้เจ๋งด้วยเก่งมากเด็กๆทานผัดผักเก่งมาก ใครไม่พอเติมได้นะลูก
แต่ลูก
อืมเก่งมากเลยคำเล็กๆอยู่ติดคอ
มีเปลือกอะไรก็ไม่รู้อยู่เลย
กระเทียมมั้งลูก คายออกมาวางไว้ตรงข้างๆจาน เก่งมากทุกคน ถึงเวลางานประดิษฐ์นะคะวันนี้เด็กๆจะทำในส่วนของการแปะกระดาษเป็นเปเปอร์มาเช่นะคะในระหว่างรอเพื่อนๆทำงานเสร็จคุณครูเรียกเด็กๆมาตัดส่วนประกอบต่างๆว่าเด็กๆอยากได้เป็นตัวอะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้ของใครจ้าจ๋าเหรอคะใช่ไหมจ้าจ๋าเป็นรูปอะไรลูก
ได้
อ่าถึงจ้าจ๋าเอารูปกระต่ายเราก็จะตัดกระดาษมาทำเป็นส่วนประกอบเป็นหู อย่างนี้นะคะ
เนี่ยปิดปิดรอยเชื่อม
ของพัดเป็นตัวอะไรลูก
มังกร
มังกรครับไหนโชว์ให้คุณครูดูหน่อยครับ อ่าสวยมากอ่ะค่อยๆแปะไป ของมอสเป็นอะไรอ่ะลูก เป็นจระเข้ นะคะพอเราตัดกระดาษแข็งแปะไปแล้วขั้นตอนต่อมาเราก็จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะมาแปะเป็นเปเปอร์มาเช่ให้รอบเลยเพื่อให้ กระดาษของเราแข็งแรง โดยใช้กาวอะไรเอ่ย
กาวแป้งข้าวเจ้า
กาวแป้งข้าวเจ้า กินก็ได้นะอร่อยดีใช่ไหมพอใจ
เคยกินแล้วค่ะ
ใครเคยกิน
จืดๆอ่ะ
พี่เพียรเหรอ
กาวที่อยู่ในนี้ไม่ไม่ต้องขูดกาวแล้วนะ ได้เลย
อร่อยไหม เป็นไร มันเปรี้ยว
มันมันมันแบบมันมันแข็ง
มันเย็นมันแข็งฟันมันเย็น
มันมันเย็นฟัน
ฮะ
ทำไม่ได้ อะไรนายคือหุ่นราคาไม่รู้ว่าใครเลย
นายคือระเบิดยักษ์ระเบิดตัวอย่างยักษ์
อ่าหนึ่งสองสาม เย้ เหลืออีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง อ้าว ฮาร์ดมาลูกฮาร์ด เอาเมื่อกี้ออกหรือเปล่าคะ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง เย้ โหดีใจเกินไปป่ะเนี่ย ตาน้องซันน่ะตาน้องซันน่ะ สองสองลูกลูก ก็ได้สองไงก็ได้สองก็ชนะอ่ะ
แต่ยังไม่ได้เลย ไม่ว่าแต่ยังไม่ได้นะ
เดี๋ยวเจ๋งต่อน้องซัน
แต่ก็ไม่รู้
เย้ อ่ะตาเจ๋งตาเจ๋ง ให้เจ๋งเจ๋งให้เจ๋ง อ่ะซันหลบซันหลบหน่อยครับ ให้เจ๋งได้สัมผัสลูกหน่อย เจ๋งตีแล้ว เจ๋งเสิร์ฟดิเจ๋งเสิร์ฟ เจ๋งเจ๋งเสิร์ฟให้เจ๋งเสิร์ฟ
ไปโยนให้เลย
หนึ่งสองสาม เย้ ออกเจ๋งออกเย่นี่คือเจ๋งออก